ประลองกับข้าเหรอไอ้เวลยี่สิบห้า แน่จริงดิวะ
มีอะไรจะบอก ว่าเหนื่อย
อะไร อะไร อ่ะ <laughs> มึงทำอะไรกู
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เฮ้ยเฮ้ยเราเหลือทีเดียวกูแล้วโอ้เอ้า ไม่ <laughs> ไงฟาดกูทีเดียวเลยไหนวิชาที่ชุบชีวิตร่ำเรียนมา เนี่ย เนี่ย
ร่ำเรียนกันมา
เนี่ยอ้าว
เราอุตส่าห์ร่ำเรียนกันมา
ใครมันวิ่งเนี่ย มันคิดว่ามันวิ่งแล้วมันได้ไปได้เหรอ มีคนวิ่งตรงนู้น
อีเห็ดแก้มือไหมอีเห็ด
ง่าย รองเท้าหรือเปล่าหรือเปล่า
ได้เจ็ดแน่นอน
มันไม่ไหนอ่ะ กำลังหนี เออ ตังตังเออเฮ้ยไห ไห แล้วกูยกไหมาทำไม เงินเงิน <laughs> ของ ของไม่สนใจเพื่อนแล้วสนใจแต่ของ โอ้โห แล้วมันก็มาสนใจกูไอ้เหี้ยแล้วมันมาสนใจกู
กูก็ กูก็ไม่สนใจเพื่อนไง
มันสนใจกูทำไมเออ นั่นแหละปิดฉากเองเลยโคตรเร็วเลย
กูเห็นแล้วมันเดินไปหากูอยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงจะฆ่าให้กูเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ท้ามากูก็ยอม
อะไร
ไอ้เหี้ยหนีไม่ได้ เลือดกูเหลือสามร้อย
ไม่ได้แดกเพื่อน
มึงเจ็ดร้อยอ่ะมึงเจ็ดร้อยใช่ไหมเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เอาสิ
เหลือร้อยเดียวแล้วไอ้สิบเอ็ดแล้ว เหลือแค่สิบเอ็ด เหลือแค่สิบเอ็ดเฮ้ยตัง
มึงยังห่วงเก็บตังค์อีกแล้วเอาเอาปิดฉากให้สวยอ่ะ
เฮ้ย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  เออไงละมึงไงละมึงไงละมึงเอาดิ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 อ้าว
บิดบิดบิดอีกทีนึง
โอ้โห
อ่ะแถมให้อ่ะ
แค่นั้นละ พากูออกจากที่นี่
กูจะฮิวมึงยังไงดีไม่ฮิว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นอะไรเนี่ย
ฮิวฮิว
แล้วอีเห็ดกู ตรงกับอ้าว มึงเล่นตบกูมันเลยนะ กูขอโทษ เดี๋ยวอันนี้ไม่มีชมฟรีนะ
ให้อีกทีนึงอ่ะ
อะไรกัน ศพกู ศพกูโอ้โหสุดยอด เฮ้ยตัง
โอ้เชี่ยโคตรงกอะ
ไปอะไปยัง
ช่วงนี้กำลังอยากฆ่าคน
เอา
และอยากรังแก
กูอะดิ โอ้มันอดอยากมากี่วันแล้วเนี่ย
สองวันเต็ม
มึงนี่บ้านะ เฮ้ยเป็นยังไงไปทำอะไรวะ ฉอเนี่ยมีชาร์จด้วยหยอ
ทำไมกูชาร์จกับเขาไม่ได้วะ
โอ้โหยสุดยอด
ดูนี่ เฮ้ยมีแค่นี้แหละ แล้วก็ยังซื้อนี่ก่อน ซื้อจะพึ่งอีกห้วย
<laughs> ไม่ทันแล้ว
จะซื้อตะขอมายิงมึงอยู่
เฮ้ย ยูชิเตะอะไร
สวัสดีค่ะ
<laughs> อดละมึงเหรอ
อะไรสิ
หยอพลัง
โอ้ยจอดจัด
ตัว เฮ้ยขอลองท่าใหม่ก่อน โช ขอลองท่าใหม่ก่อน อย่าดิ มันไม่ตายเลยอ่ะ ท่าโคตรอ่อนเลยหยอ
โอ้ยกูเป็นคนดีเดี๋ยวนี้กูไม่ไม่ใช่คนรอบทำร้ายใครแล้ว
หยอ เลอ พูดแล้วกู
ไม่รู้จะรอบไปทำไม
พูดแล้วกูอุ่นใจมาก
เกม
ฮะ อะไรวะ
นี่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 เห็นอะไรไหม แม่งเอ้ยเหยียบไม่ได้สักที
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย ให้กูเล่นด้วย
ช่างแม่ง เสียงบอสเสียงบอสถึงบอสเนี่ย
คิง
ย่องย่องเดินเบาๆเดินเบาเดินเบาๆ
คิงอีเคท เดี๋ยว โห
เฮ้ยตัวใหญ่
บอสเดี๋ยวโอ้โห หลับเลยกูนี่หลับเลย โอ้ยโอ้โห
ดีดแม่งเลยเอา
หลับแป๊บ ของของ
อะ เอาเฮียทำอะไรเนี่ยกูจะดีดนิ้ว เออนี่แหละจบแค่นั้นแหละเอาไม่ตายเฮีย
ยังไม่จบ ยังไม่จบ เจ๊ปิดฉากปิดฉากปิดฉาก ปิดฉากโหยังมีต่อยกันเนี่ย
นี่ไงตัวตัวตนที่แท้จริง
แม่เจ้า แม่งอย่างกับตำรวจ
โอ้ยกูลง ไอ้ยกูลงคนเดียวดิเกะด่านเนี้ย
เฮ้ยแม่งมาแล้วว่ะ
ไม่ต้องกลัวเพื่อน
แม่งตุนปักเป็ดมากพักโฆษณาสักครู่ เออเอาให้ได้เถอะ
ทำไมกูเลื่อนหน้าจอไม่ได้
ทำไมไปนึงไปนึงตอนนี้ครับ
มาแล้วต่อ skill หนึ่งไปคาตาลีนา
น้องเอิร์ธของเราตอนนี้ครับตอนนี้ครับแม่งสู้กับมินเนี่ยนอยู่ยังบรรยายไม่ได้เฮ้ยหมีโหดนะเว้ยหมีโหดนะเว้ยพี่เคยเจอครั้งหนึ่ง
กลัวอะไร กลัวอะไร
อ่าอ่า มึงไม่มาด้วย
มึงมาทำไมเนี่ยฮะ
<laughs> มันมาดูดมึงอีกแล้ว
มันดูดกูเหี้ย
ขอดูดดื่มหน่อยนะ
เหนื่อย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 ไอ้นี่เนียนอร่อยอร่อยเนียนอร่อยเนียน
<laughs>
อื้อ
เนี่ยก็เท่ ดูท่ากูเนี่ย
กูอาปากมึงเห็นไหม
มองไม่ทันเหรอ
กูจะแก้แค้นข้าจะกลับมาแก้แค้น
<laughs> เนี่ยกูเจ๋งปะล่ะจัดการคนเดียวเลยเออ
เก่งมากเก่งมากได้
<laughs> เดี๋ยว <laughs> อีกแล้วเหรอ
เออ
โหไม่มีนะนะเดี๋ยวกูลองท่าใหม่แบบ ลองท่าใหม่ก่อน เดี๋ยวไอ้กูลองท่าใหม่บ้างดิไอ้กูลองอ้ว เอาหัวเดี๋ยวเอ้าอะไรอะไรทิ่มหลังกูอะ
กูยังไม่ทำอะไรเลยนะกูยังไม่ทำอะไรเลยนะ
อะไรทิ่มหลังกูเอ้า เอ้ยอะไรเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ยไป ใครอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาจริงๆนะ อย่า
อ่าให้ยืมลอง
เดี๋ยวรอชาร์จก่อนอย่า อย่าอย่าอ้าว
โอเคแม่นมาก
มันไม่โดนที่อะไรเลยแต่อ้าว
เกมเกมมึงอยู่ไหนเนี่ย มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
อะไรมึงฮะ
ดูนี่ดูนี่
อะไรสนุกวะ เออโอ้โห มึงอยู่ไหน วันนี้เลยนะเว้ยมึงวันนี้เลยมึงวันนี้เลย ตัง
มามาเกมเกม
มาทั้งตัวอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนมาใกล้กันที่มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกมึงกูขอโทษ <laughs> กูทำอะไรกับมึงไว้เนี่ยกูขอโทษ
นะ อ่ะ อ่ะมาใกล้แล้วอ่ะ
อ่ะนกแล้วมึง
ติดไหม
ไม่เตะหรอก
ติดไหม
กูกลายเป็นศพไปแล้วขอร้องล่ะพากูไปย่างไปเผาด้วยนะ
เฮ้ยกูมีอะไรจะบอกเว้ย
อะไร
กูทำแบบนี้ได้ด้วยแหละ
อะไรวะ
นี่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 เห็นไหม
อะไรวะเนี่ย
สอนกบ
ฟางกบ กูไม่ใช่กบ <laughs> เฮ้ยเพื่อนฝากเก็บตังค์ที่อยู่ข้างๆนั้นมึงดิ
เออ ตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้องชุบไหมเนี่ย จงลอยขึ้นลอยขึ้นไม่แล้วไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบชุบเองก่อน
อย่า ทำอย่างกูเป็นตัวอะไร
จงลอยขึ้นใหม่ลอยขึ้นใหม่อึ๊บติดกดติดกดติดอันนี้กดติดจริงๆลอยใหม่เอาเอาอีกแล้วอีก
น้ำโม <laughs> มึงทำเล่นอะไรกับศพกูเนี่ย อาจารย์ ไม่ได้จะบอก
ว่า
กูอัดวิดีโออยู่
อ่ะตอนไหน
<laughs> ตั้งแต่เล่นเราเล่นแล้วล่ะ
จริงดิ
เออใช่
มึงพูดจริงใช่ไหม
จริงเดี๋ยวกูส่งคลิปไปให้แล้วกูตัดเสร็จ
มึงเร็วมาก
<laughs> กูกูอัดตั้งแต่ตอนเราเล่นครั้งก่อนแล้ว
มึงเร็วมาก
<laughs>
ไม่ใกล้อีกเอ้า
อะไรของมึงเนี่ย ง้า
งอ
สมแล้วที่เราเรียนมาจาก Google